ตามติดชีวิตพอสครับวันนี้มาร้านป้าบุญคาเฟ่นะครับนำโดย คุณพ่อนะครับ แล้วก็น้องลุง bye bye ไหม โบกมือ bye bye ไหม หน้าตาสดใสได้น้ำเกลือมาเยอะฮะ วันนี้ก็รอคิวได้คิวที่ห้า เดี๋ยวรอ <laughs> รอคิว ได้คิวที่ห้านะ ก็ยืนถ่ายเอาบรรยากาศก่อน มีในแบบเป็น ห่าน สีขาวสวยงาม นี่สมาชิกครับก็นั่งรอ ตรงนั้นก็จะเป็นคาเฟ่นะ คนเยอะมากนะครับ แล้วโซนนั้นก็จะเป็นโซนพวกสัตว์เลี้ยงนะ
ทำไมหนึ่งถือโทรศัพท์ให้ดูโทรศัพท์ด้วย
ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรารอไปก่อน ก็ พี่กิตไปไหน ก็ถ่ายแค่นี้ก่อนนะ อี พี นี้ เดี๋ยวถ่ายเพิ่มนะครับ เราอยู่แค่จุดนี้เท่านั้น นะครับโอเคครับ คลิปนี้สวัสดีครับ